แปลงสวยขายถูกนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ใครหาอยู่ขนาด ประกอบอาชีพได้เลยนะครับ 14 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวานะครับ เกือบ15 ไร่ครับท่านผู้ชมครับ ไร่ละ 850,000 บาทนะครับ ราคาตลาดจับต้องได้ แต่ท่านดูความสวยครับ ดูใบนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงไฟฟ้าพร้อมแล้วครับ ใกล้ถนนสุขุมวิทนะครับ นี่ครับใกล้เมือง เดินทางสะดวกนะครับ มีทุเรียนหมอนทองมากกว่า 250 ต้นนะครับ สวยทุกต้นเลยครับท่านผู้ชมครับ มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ บ้านพร้อมอยู่นะครับแอดมินยังไม่เห็นรูปบ้านนะครับ ท่านขอได้นะครับ นี่ครับ สระน้ำสองสระ ด้านข้างติดคลองอีกต่างหากนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ เข้าสะดวก อยู่ย่านชุมชนไม่เปลี่ยวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทำเลทองครับ ห่างจากสุขุมวิทเพียง 1.5 กิโลเมตร ดินดีน้ำดี ระบบน้ำครบ นะครับ มีรายได้จากผลผลิตทันทีนะครับ ปีหน้าแขวนลูกได้เลยนะครับ ไร่ละ 850,000 บาทต่อรองได้นะครับ ซื้อวันนี้ได้ทั้งบ้านได้ทั้งสวนนะครับ แต่บ้านยังไม่เห็นรูปนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจนะครับ ท่านหาอยู่นะครับ สอบถามหรือขอ นะครับเพิ่มเติมได้จากผู้ขายนะครับ บางทีเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับ ที่ไม่ลงรูปบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคนอื่นจะตัดหน้าไปขายซะก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ สอบถามกันได้นะครับ ดูบรรยากาศสุดยอดครับ สวัสดีครับผม